พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ประชาชนค่อนข้างที่จะล้นหลามนะครับเราตอนนี้ขึ้นไปหมดละอย่างที่ทราบกันว่ามันมีท่านเองเพราะว่าทุกท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลแล้วที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเราคนแรกนะ5หน่วยนะครับเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่อิสราเอลก็ส่งเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อนะครับซึ่งทางธ.ก.ส.ทางผมกับทางทีมท่านผู้บริหารก็ได้ไปมอบ60 ล้านให้ที่อุตรดิตถ์ก็มีท่านที่สองนะครับก็ถูกแล้วเป็นลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ที่จังหวัดสระแก้วก็หวังว่านะครับครั้งหน้าก็น่าจะอยู่ในห้องนี้นะครับหน่วยมีสิทธิ์ในการที่จะลุ้นรางวัลใน24 ครั้งนะครับไม่ใช่ว่าซื้อทีหลังเราไม่ได้นะครับต้องเรียนก่อนนะว่าทุกหน่วยมีสิทธิ์ลุ้นทั้งหมด24 ครั้งในอีกอย่างหนึ่งของสลากก็คือว่าท่านไม่เสียภาษีนะครับทั้งตัวของตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวรางวัลถุงทองนั้นเป็นสลากที่น่าสนใจสิ่งที่เราอยากจะเติมเข้าไปคือต้องการให้สลากเรามีความน่ารักเหมือนพรีเซนเตอร์ มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการออมถ้ามองว่าการออมเงินหรือว่าการลงทุนเรื่องของเงินเนี่ยมีหลายอย่างทางธ.ก.ส.เราออกแบบขึ้นมาชุดนี้นะครับชุดถุงทองก็คือค่าต่อหน่วยเนี่ยอาจจะสูงกว่าปกตินะครับก็คือเราต้องการที่จะกระจายในเรื่องของความน่าสนใจของสลากเพราะว่าสลากเนี่ยมันเป็นรูปแบบหนึ่งของการออมเป็นการออมที่ดีที่สุดถ้าท่านซื้อถุงทองนะธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเราก็เป็นแบงค์นะครับแบงค์เนี่ยมีสองข้างก็คือว่าข้างที่เราปล่อยสินเชื่อกับข้างที่เราต้องระดมเงินในส่วนของตัวถุงทองแสนล้านในครั้งนี้ก็เป็นการที่เราการในเรื่องของมิติฝั่งเงินฝากว่าจะเอาไปในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อแล้วก็ไปทำโครงการอีกหลายๆโครงการนะครับในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับซึ่งก็สลากถุงทองครั้งนี้ตัวเริ่มจากตัวสลากก่อนละกันว่าสลากมีดอกเบี้ยที่ 0.875 ขณะเดียวกันเนี่ยรางวัลที่1นะครับที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับอยู่ที่60 ล้านงวดนะครับมากซื้อน้อยเนี่ยก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นในการที่จะลุ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยผมจะไปหาท่านที่บ้านนะครับก็กำลังดีลกับท่านว่าถ้าเกิดว่าห้องนี้ถูกก็จะชวนคุณเป๊กไปมอบอยู่เหมือนกันตอนแรกยังลุ้นเลยว่าทางคิวคุณเป๊กจะว่างหรือเปล่านะครับพอว่างปุ๊บเราก็ดีใจก็อย่างที่เรียนนะว่าเราต้องการให้ภาพของเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางธ.ก.ส.ซึ่งคน support เกษตรกรเนี่ยความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเรียนว่าแบงค์ด้านการเกษตรเนี่ยผมว่ามีเสน่ห์
โชคแล้วเข้ามานะ
มอบโชคใช่ครับแล้วก็ได้ให้เกษตรกรไทยทุกคนได้รู้จักเพลง Night Bird 10 หน่วย5หน่วย
ครับ
มีสิทธิ์เท่าเทียม
ที่เรียนนะครับว่าแบงค์เราไม่ใช่แบงค์เล็กๆดูแลเกษตรกรทั้งประเทศนะครับเรามีลูกค้า 4.2 ล้านนะครับนั้นเนี่ยได้วงเงินที่เราต้องการเนี่ยประมาณแสนล้านเนี่ยร้านจะมาโชว์ทั้งทีก็ต้องหาคนมาผลิตให้เราด้วย 4.2 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยภายใต้วงเงินที่เราต้องการเนี่ยประมาณแสนล้านเนี่ยที่มันก็ใช่ที่เนาะมันก็ต้อง60 ล้านนะครับแล้ว
โชคที่มีเงินมีทองอะไรก็เลยคิดว่าถุงทองเนี่ยตอบโจทย์ใช่ไหมครับ
นะครับเอาเนี่ยเป็นอดีตเนี่ยมันก็เป็นถุงที่มั่งคั่งของเกษตรกรสำคัญเนี่ยมันเป็นโลโก้ของธนาคารตอนที่เราตั้งแบงก์เมื่อ 58 ปีก่อนเลยใช้ถุงทองเพื่อจะผลิตโชคให้กับทุกคน
หนึ่ง เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพรีเซนเตอร์ของเราคุณเป๊กผลิตโชคพรีเซนเตอร์ทาง ธ.ก.ส.ของเรานั่นเองนะครับ